Hello สวัสดีค่ะ ไลฟ์จากกระบี่เลยนะคะ แต่วันนี้ไลฟ์ได้สั้นๆนะคะ ไม่เกิน 15 นาที เพราะว่าเดี๋ยวเรือมาแล้ว Kru-Ngor จะต้องจรรีไปขึ้นเรือ ตอนนี้ Kru-Ngor นั่งอยู่ในคลับนะคะ ของ มีเสียงไหมได้ยินเสียงไหม Kru-Ngor นั่งอยู่ในคลับของที่เซ็นทรัลแกรนด์นะคะ ที่อ่าวนางกระบี่นะคะ อันก็คือเรื่องว่าอย่าเยอะเนี่ยนะคะ Kru-Ngor หมายถึงใคร <laughs> ก็หมายถึงพวกเราเองนี่แหละค่ะ อย่าเยอะกับตัวเอง เพราะอะไรคะ ช่วงนี้นะคะกูเจอคนที่มาตั้งข้อแม้กับชีวิตเยอะ คนทุกคนเนี่ยอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมอยากมีชีวิตที่ดีใช่ไหมแต่สังเกตว่าคุณเป็นแบบพวกคนเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าเป็นต้องเลิกนะคะ เพราะถ้าไม่เลิกจะเป็นคนที่หยุมแยะแยะเหนียวเหนียวเปอะไม่อยากจะเอาเข้ามาไว้อยู่ใกล้ๆคนที่เขาสำเร็จเขาไม่อยากเอามาไว้อยู่ใกล้ๆ ตัว Kru-Ngor ก็เคยเป็นไอ้พวกคนขี้อ้าง เราจะชอบอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นกันเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมีข้อแม้ของคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยที่มันไม่เหมือนกัน เอาอย่างง่ายๆเลยล่าสุดเนี่ยมี เด็กคนนึงนะคะ มาถาม Kru-Ngor ว่า Kru-Ngor ค่ะหนูอยากประสบความสำเร็จจังเลยค่ะแต่ว่าหนูอายุ27แล้วนะคะหนูจะทันไหม27ลูก 27ลูก27มันยังอ้างได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าไอ้หนูเอ้ยแต่ก็ยังดีนะคะน้องคนนี้เขาข้อดีของเขาก็คือเขาก็ยังคิดที่อยากที่จะเริ่มทำแล้วก็เริ่มมองหาใครก็ตามที่จะช่วยเขาไปได้แต่ทีนี้มันยังมีอีกหลายคนนะคะที่อ้างไปหมดเลย หนูจะมีแฟน หนูก็คงมียากอะค่ะเพราะว่าหนูไม่สวย หนูอยากจะทำงานอันนั้นแต่คงทำไม่ได้อะค่ะเพราะว่าตระกูลหนูไม่ดัง คือจริงๆอะค่ะไอการอ้างพวกนี้มันง่ายมากเลยค่ะมันอ้างเพื่อที่จะบอกว่าอะไรคะเพื่อที่จะบอกว่าฉันจะได้ไม่ต้องลงมือทำมันไงเพื่อที่ฉันจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวของฉันเองไงแล้วฉันก็ได้อ้างแล้วก็โทษคนอื่นคนที่ชอบอ้างแบบนี้นะอีกอันนะยาก สังเกตไหมคนส่วนใหญ่ชอบพูดมันยากมันยาก พูดคำว่ายากอะคนเราพูดเพื่ออะไรอ่ะลองคิดดูสิคะติ๊กตอกติ๊กตอก เราพูดคำว่ายากเพื่อ ที่เราจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เราพูดคำว่ายากเพื่อที่เราจะได้โทษสรรพสิ่งเช่นเราบอกว่ามันยากในยากของคำนี้คืออะไรก็เพราะมันยากนะไม่ใช่กูโง่เข้าใจไหมคะก็อันนั้นมันยากหนูไม่ได้โง่นะหนูค่อนข้างฉลาดแต่ว่าเพราะมันยาก ยากก็ไปศึกษาแซ่ ยากก็ทำให้มันได้แซ่ มาใคร ออกเรือครั้งแรกแล้วมันจะไปถึงฝั่งที่ต้องการ ข้ามโลกหรือใครเอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟตั้งกี่หลอดกว่าที่จะสำเร็จถูกไหมแล้วเขาบอกยากยากยากมันก็ไม่มีวันสำเร็จถูกไหมทีนี้เราต้องถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเราต้องทำไง เราต้องระบุให้ชัดก่อนว่าเราอ่ะอยากที่จะไปเป็นคนแบบไหนอยากจะมีชีวิตแบบไหนทุกศาสตร์ค่ะไม่ว่าคุณว่าไปเรียนทั้งในเมืองไทยทั้งต่างประเทศทุกที่บอกหมดค่ะมันคือเป้าหมายคือการระบุชัดเขาเรียกว่า power of clarity คือความพลังแห่งความชัดเจน ให้เราระบุไปเลย เช่นอย่างล่าสุด คนสนิทครูนะคะเข้ามาปรึกษาบอกว่า Kru-Ngor ผมเอาวิธี Kru-Ngor ไปพูดแล้วไอ้ที่ว่าอยากจะมีแฟนอยากจะมีแฟนนะผมก็ทำแล้วสำเร็จนะคนเข้ามาหาผมเยอะมากเลยแต่ว่าพอถึงจุดนึง นะมาแล้วคบได้เดือน2เดือนก็เลิกหมดเนี่ยผมอะคบมา 2-3 คนแล้ว 2-3 เดือนเลิกหมดเลย นี่หรือว่าผมมีปมอะไรหรือเปล่าครูก็บอกว่าจะบ้าตาย 2-3 ครั้งมันเรียกว่าตัวมันมีปมแล้วคนเรามันจะมีปมง่ายปมใดอะไรกันขนาดนี้เราอย่าไปเอะอะพูดเรื่องปมอะไรกันมากมายเลยค่ะให้เรากลับมาดูว่าปัจจุบันล่ะ คุณน่ะเลิกกันเพราะอะไรเขาก็บอกว่าคนนึงเลิกเพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้ผมคนนึงเลิกเพราะว่า เขาเป็น ไม่ใช่แบบที่ผมต้องการเขาไม่เป็นคนมีความกระตือรือร้นเรื่องการเงินเลย Kru-Ngor ก็เลยถามเขาว่า Kru-Ngor ค่ะก็เลยถามเขาว่า เธอคิดแค่เธออยากมี แล้วเธอได้คิดไหมว่าเธออยากมีคนแบบไหน คือเธอต้องระบุไปสิว่าเธออยากมีอ๋ออยากได้คนที่มีความ รักเราชอบเอาใจเราชอบดูแลเราหรือเธอชอบคนที่มานั่งคอยเธอหลังจากที่เธอทำงานเสร็จใส่ใจเธอเธอชอบคนที่ มีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตัวเองเธอต้องระบุเพราะไม่งั้นนะเธอจะกวาดเข้ามาก่อนแล้วเธอก็คัดทิ้งพอเธอคัดทิ้งคนสองคนเธอก็ไปตีความผิดกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันได้คนไม่ดีหรือว่าฉันมีปมเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นหลักจิตวิทยาเขาเรียกว่าหลัก generalization คือการ เหมารวมคือเพิ่งพลาดแค่2ครั้งเนี่ยตรงนี้เหมารวมระวังนะพอเราพลาดแค่2ครั้งหรือ3ครั้งอะ เราพลาด3ครั้งแล้วเราตีว่าเฮ้ยเราคงไม่ work ในการมีแฟนแล้วว่ะนี่เมื่อไหร่ที่คุณเหมารวมปุ๊บมันลงไปที่ความเชื่อแล้วหลังจากนั้นแหละชีวิตคุณจะเป็นไปตามทางที่คุณเลือกเชื่อ ฉะนั้นมันเพิ่งแค่3ครั้งโทมัส อัลวา เอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟถึง 9,999 กว่าที่จะสำเร็จหลอดที่หมื่น ถ้าเขาเหมารวมว่าฉันเป็นคนล้มเหลวฉันล้มเหลวตั้ง 9,000 กว่าครั้ง ก็ไม่มีหลอดไฟโดยโทมัส อัลวา เอดิสันถูกไหมใช่ไหมนั้นเราอย่าไปเหมารวมอะไรมั่วๆซั่วๆข้อที่1นะคะ แล้วข้อที่2ครูก็เลยบอกนักเรียนครูบอกว่างั้นเราก็ระบุไปเลยสิเหมือนล่าสุดค่ะครูไปจอง ห้องพักครูกำลังจะไปต่างประเทศใช่ไหมคะ ครูจะไปนิวยอร์กแล้วครูก็อยากพักแถว East Village ทีนี้ครูชอบพักพวก Airbnb ใช่ไหมคะที่เป็นบ้านอยู่เลยใช้ชีวิตอยู่เลยครูก็ตอนแรก search เข้าไปว่านิวยอร์กแล้วก็บอกไป โอ้โหมันขึ้นมาประมาณ200-300กว่าหลังครูก็โอ๊ยตายแล้วเมื่อไหร่จะเจอ East Village เนี่ย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะจนกระทั่งวันที่ครูระบุลงไปเลยว่าฉันจะไปที่ East Village โดยอยู่ในช่วงราคานี้ถึงเท่านี้และต้องมีสิ่งนี้และต้องมีสิ่งนี้ เบ็ดเสร็จไปมาเหลืออยู่แค่10กว่าห้องแต่เราอะค่ะเราจะเห็นอุยตาย choice น้อย จะเอา choice เยอะไปทำไมคะเพราะเราต้องการสิ่งที่ใช่เพียงแค่อย่างเดียว ฉะนั้น choice ยิ่งน้อยแต่เป็น choice ที่ใช่ทั้งหมดอะมันไม่ดีกว่าเหรอนี่ล่าสุดค่ะลูกศิษย์ คนสนิทครูคนนั้นนะคะเขาก็ไประบุเลยฉันต้องการแบบไหนแบบไหนล่าสุดได้มาแล้วนะคะนางได้นางแบบครูครับได้แล้วครับแน่นางรีบมาอวดนะคะแล้วก็รอดูต่อไปที่นี้พวกเราอีกเหมือนกัน คนบางคนนะคะชอบเยอะอ้างหนูมีปัญหานั่นหนูติดยาหนูต้องติดยาเพราะว่าพ่อแม่หนูเลิกกันโถ่เอ้ยเกี่ยวอะไร พ่อแม่เขาเวลาพ่อแม่เขาเลิกกันเนี่ยเขามาสิงอยู่บนตัวเราตลอดเวลาเปล่า คุณรู้ไหม แอนโทนีโรบินส์ค่ะคนที่ครูไปเรียนด้วยเนี่ยนะคะหรือออปราห์วินฟรีแต่ละคนเนี่ยเขามีชีวิตที่แบบชนิดที่คุณไม่สามารถเอาไปอ้างกับตัวเองได้เลยว่าฉันเจออะไรมาอย่างแอนโทนีโรบินส์เนี่ยเป็นทั้งภารโรงนะคะเคยเป็นภารโรงมาก่อนมีเนื้องอกในสมองนะคะแล้วก็ยัง มีอะไรอีกอะเป็นภารโรงมีเนื้องอกในสมองเป็นหนี้นะคะแล้วก็ถูกออกมาเป็น homeless ไม่มีที่อยู่เมียทิ้งโอ้ยสารพัดจะเป็นค่ะอ้วนด้วยอ้วนตัวใหญ่มากณวันนี้เขาเป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจเป็น life coaching ให้กับประธานาธิบดีสหรัฐให้กับออปราห์วินฟรีและตัวเขาเองเนี่ยสร้างโหเงินไม่รู้กี่ ร้อยล้านต่อปีร้อยล้านสหรัฐนะคะต่อปี เพราะเขาเลือกว่าเขาจะเป็นแบบไหน ออปราห์วินฟรีเงี้ยถ้าคุณบอกว่าชีวิตหนูชีวิตที่ผ่านมามัน dark มากผู้หญิงคนนี้ถูกข่มขืนด้วยคนในครอบครัวของตัวเอง ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยถึง7ครั้งนั่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ถ้าคุณจะบอกว่าก็เพราะฉันเจอแบบนี้ฉันจึงต้องมีชีวิตห่วยไม่เกี่ยวคุณห่วยเพราะคุณเลือก แต่ออปราเขาเรียนรู้อะค่ะว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้นฉันจะช่วยเหลือเด็กนี่จิตของคนที่เป็นผู้ให้ ฉันจะช่วยเหลือคนที่ต้องมาเจอแบบที่ฉันเจอฉันจะช่วยผู้หญิงฉันจะช่วยเด็ก จิตของคนที่เป็นผู้ให้จึงส่งผลให้เขาค่ะประสบความสำเร็จเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลระดับโลกนี่เห็นไหมฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่ Kru-Ngor ชอบเล่าให้ฟัง คนเราอะค่ะมันโทษอะไรไม่ได้เลยนอกจากตัวของเราเองในการเลือก choice นะคะอีกคนหนึ่งค่ะ เป็นพี่น้องกันพ่อเนี่ยติดคุกนะคะพ่อติดคุกปุ๊บพี่น้องสองคนนี้เชื่อไหมคะว่า เวลาผ่านไป10ปีทั้งพี่น้องสองคนนี้มีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนที่หนึ่งลูกชายคนโตนะคะ กับลูกชายคนโตคนเล็กนะคนเล็กนักข่าวไปสัมภาษณ์ทำไมชีวิตคุณเป็นแบบนี้ชีวิตเขาเป็นไงรู้ไหมคะ ชีวิตเขาเหมือนพ่อทุกอย่างเลย ติดยาขโมยของเข้าคุกเข้าออกออกเข้าคุกกันเป็นประจำเลย เขาบอกว่าก็ให้ผมทำไงได้ในเมื่อพ่อผมเป็นแบบนี้ นี่นะนี่คนเล็กนะเรามาดูคนโต คนโตเจอเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลย ชีวิตเขากลับดีงามมีงานทำมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่น นักข่าวไปสัมภาษณ์ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เขาตอบว่าก็ใช่ผมทำไงได้ ในเมื่อพ่อผมเป็นแบบนี้ คำพูดคำเดียวกันเลยแต่สิ่งที่ต่างกันระหว่างสองคนนี้คืออะไรคะ การเลือกค่ะ การเลือก choice ที่ดีให้กับตัวเอง เลือกยังไงล่ะและอะไรเรียกว่าเลือก choice ที่ดี 1ไม่ทำร้ายตัวเอง 2ไม่ทำร้ายผู้อื่น 3สร้างประโยชน์ต่อตัวเอง 4สร้างประโยชน์ต่อผู้อื่นในระยะยาว ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันจะไปซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาเช็คแค่นี้ค่ะเดือดร้อนตัวเองไหมเดือดร้อนผู้อื่นไหมในระยะยาวให้ประโยชน์ต่อตัวเองไหมให้ประโยชน์ต่อผู้อื่นไหมในระยะยาวนะคะเมื่อคุณรู้แล้วว่ามันใช่ go for it ค่ะฉะนั้นอย่าไปมีข้อแม้แล้วเวลาตั้งข้อแม้ฟังดีๆตรงนี้คือไฮไลท์ ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามจงตั้งเงื่อนไขที่ถูกต้องกับตัวเอง เงื่อนไขที่ผิดคืออะไรเช่นอย่างสมมุติคุณบอกว่าคนรวยเหรอฉันจะประสบความสำเร็จได้ รวยเป็นมหาเศรษฐีได้เหรอฉันต้องมีนามสกุลดีฉันจะต้องมี ฉันต้องเก่งมากๆจริงเหรอ แจ็คหม่าที่ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ เคยเป็นคนที่ฮาร์วาร์ดปฏิเสธเข้ามหาลัยถึง5ครั้ง ไปสมัคร KFC เขารับ25คนเขารับ24คนคนสมัคร25แจ็คหม่าเป็นคนเดียวที่ถูกปฏิเสธ ฉะนั้นคำว่าเก่งไม่ใช่ choice ค่ะไม่ใช่ condition หรือเงื่อนไขที่ถูกต้องที่คุณจะมาตั้งเพื่อประสบความสำเร็จ คุณต้องรู้เลยว่าสิ่งที่คุณอยากได้อะมันต้องประกอบด้วยองค์ประกอบอะไร แล้วข่าวดีก็คือองค์ประกอบที่ถูกต้องมักจะเป็นองค์ประกอบที่พัฒนาได้ด้วยตัวคุณเองทั้งสิ้น เช่นอะไร ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคนอยากประสบความสำเร็จต้องมีองค์ประกอบอะไร ขยันหมั่นเพียร ใฝ่รู้รู้ลึกรู้จริงในเรื่องที่ตัวเองสนใจที่ต้องการพัฒนาไปสู่จุดนั้นเห็นไหมคะมุ่งมั่นมี passion เห็นไหมอิทธิบาทสี่มี passion มีมุ่งมั่นมีจิตโฟกัสมีวิมังสาคือตรวจสอบเปลี่ยนระบบอะไรที่ไม่ดีทิ้งไปนี่คือคนที่ประสบความสำเร็จเห็นไหม คุณอยากมีแฟนคุณก็ชอบมาแล้วตั้งแล้วแฟนอยากมีแฟนฉันจะต้องเป็นคนที่สวยฉันจะต้องเฮ้ยเอาจริงๆลองคุณไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานบางคนถามครูหนูอยากเป็นนักพูดอยากเป็นคนที่พูดเก่งๆหนูต้องทำไง จุดแรกเลยนะ หาคนที่คุณชอบก่อนหาไอดอล หาไอดอลเลยฉันอยากประสบความสำเร็จด้านความรักลองไปดูใครสิโอปอเห็นไหมโอปอหรือกุ๊บกิ๊บเนี่ยเห็นไหม เขารักกับแฟนเขาดีจังเลยทำไมแฟนเขารักเขาจังเลยเขาสองคนเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่สวยชนิดที่ว่าโอ้โหต้องเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งไม่ใช่เห็นไหม แต่ทำไม คนรักสามีรักเขามากๆเลยเขามีความสุขในชีวิตความรักของเขานั้นเราต้องไปดูว่าอ๋อเขาเอื้อเฟื้อกันนะเขาใส่ใจซึ่งกันและกันนะเขามีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะเขาดูแลซึ่งกันและกันนะเนี่ยนี่ต่างหากคือเงื่อนไขที่ถูกต้องแล้วเงื่อนไขเหล่านี้สังเกตไหมดูแลกันและกันมากขึ้น ต้องใช้โชคไหมไม่มันคือการที่เราลงมือทำด้วยตัวของเราเองได้เลยเห็นไหมคะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากเป็นคุณอยากเป็นนักพูดหาไอดอลเลยคนไหนที่เป็นนักพูดเก่งๆ คุณก็หาเสร็จคุณก็ดูที่เขาทำยังไงบ้างเขาฝึกยังไงบ้างนะคะที่เหลือมันคือกฎแห่งการฝึก ไม่มีอย่างอื่นที่เหลือนะมันคือกฎแห่งการฝึกถ้าพอคุณเลือกได้แล้วสมมติคุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวย คุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวยคุณก็ดูซิคนรวยแบบที่คุณชอบคุณต้องหาคนที่มีคุณธรรมด้วยนะเวลาคุณจะหาไอดอลไม่ใช่ไปหาพวกรวยแล้วไม่มีคุณธรรมแบบนั้นไม่เอานะคะเพราะว่าคุณก็จะเจริญรอยตามเขาเหมือนกันการเลือกไอดอลสำคัญมากๆนะคะอย่างครูเงี้ย ไอดอลของครูชัดเจนมากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีให้ทุกอย่างในทุกแขนงนะคะถ้าเกิดในแง่ของการแสดงครูชอบเมอริล สตรีปครูรู้สึกว่าเขาลงลึกในงานการแสดงของเขาแล้วก็แถมยังประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัวเขาสามารถ balance ได้เป็นอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องหาไอดอลที่ดีในมุมต่างๆที่เราต้องการประสบความสำเร็จในแบบเขาแล้วที่เหลือเราก็ดูเลยว่าในคุณสมบัติที่เขามีเราไม่มีข้อไหน ไม่เอาคุณสมบัติที่เราควบคุมไม่ได้เช่นแก อะไรพวกนี้มันเป็นข้ออ้างเยอะๆกับตัวเองอย่าไปเยอะ ไม่เอาหนูแก่แล้วหนูไม่ทำเยอะเวลาใครพูดคำนี้นะด่าใส่เลยนะเยอะแล้วถ้าเราพูดกับตัวเองหยิบกระจกขึ้นมาแล้วบอกอีเยอะโอเคไหมใส่ตัวเองไว้แล้วอย่าเยอะนะชีวิตนั้นน้อยนักอย่างที่สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนท่านได้กล่าวไว้เรามีชีวิตที่สั้นอย่าใช้ชีวิตที่สั้นของเราไปกับคำเยอะๆที่จะทำให้ชีวิตเราไม่เดินไปข้างหน้าเลยนะคะเราอยากประสบความสำเร็จในเรื่องไหนอยากมีแฟนเหรอพัฒนาตัวเองสิ ฉันใจดีขึ้นหรือยังฉัน คิดถึงคนอื่นหรือเปล่าหรือฉันจะเอาแต่ตัวเองแล้วอยากได้แฟนอย่างนี้มันก็ไม่ได้อะไรสักอย่างถูกไหมคะงั้นเราหา1หาไอดอล2ชัดเจนว่าตัวเราอยากเป็นใครอยากเป็นคนแบบไหนในเรื่องไหนๆนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณก็ลองดูเลยว่ามีคุณลักษณะอะไรที่เราขาดถ้ามีอันไหนก็ฝึกอันนั้นฝึกทีละเรื่องค่ะอยากถ้าวันนี้ฉันอยากประสบความสำเร็จครูเงาะดูแล้วโอ้ครูเงาะยัง ต้องฝึกเรื่องวินัยนะ เรายังตื่นสายอยู่เลยนะ นั่นแปลว่า ใน1เดือนเนี้ย ฉันจะฝึกเรื่องนี้ ไม่มีฝึกเรื่องอื่นเลยฝึกเรื่องเดียวเลยเอาวินัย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 จนเราสร้างให้มันเป็นเส้นใหม่ของเราเป็นกล้ามเนื้อมัดใหม่ของเรานะคะแล้วเราก็จะสามารถมีวินัยได้อัตโนมัติจากนั้นเราไปสร้างอย่างอื่นทำวันละนิดทำวันละนิดไม่มีคำว่าไม่สำเร็จแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะเอาสิ่งนี้ไปลองทำกันนะคะถ้าเมื่อไหร่เราจะเริ่มแบบหาข้ออ้างให้ตัวเองให้หยิบกระจกขึ้นมาแล้วบอกว่าอีเยอะแล้วเราก็เปลี่ยนพับกระจกเก็บแล้วลงมือทำตรงกันข้ามกับความเชื่อเยอะๆเดิมๆให้เป็นความเชื่อเยอะๆที่ถูกต้องคือฉันจะทำสิ่งดีๆเยอะๆทุกวันโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันที่กรุงเทพค่ะ